ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก สอง สาม หก หก ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
สวรรค์เรืองรองตอนที่ สามสิบสอง ใครถูกใจ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
อาจจะกล่าวได้ว่าเทพยดาหรือเทพเจ้าทุกองค์ล้วนเสวยเบญจกามคุณทั้งห้าคือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส อันเป็นทิพย์ที่อยู่บนสวรรค์ชั้นนั้นๆแต่จะได้รับความสุขมากน้อยเพียงใดเป็นเวลายาวนานเท่าใด จะขึ้นอยู่กับผลบุญที่เทพเจ้าองค์นั้นๆได้ทำเอาไว้ว่าได้สะสมบุญไว้มากเพียงใดหากเทพเจ้าหมดบุญแล้วย่อมจะต้องไปจุติจากไปเกิดในภพภูมิตามยถากรรมของตนซึ่งหากจะกล่าวถึงเรื่องความสุขในสวรรค์แล้วเทียบกับความสุขในโลกมนสอไม่ได้เลยดังคำกล่าวของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่พระองค์เคยตรัสไว้ว่า
ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคล ผู้เป็นบัณฑิตนั้นประพฤติสุจริตทางกายทางวาจาและทางใจแล้ว เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคล เมื่อจะกล่าวถึงสุคติ ซึ่งเขาพูดหมายถึงสวรรค์นั่นเองพึงกล่าวไว้ว่าเป็นสถานที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ โดยส่วนเดียวดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพียงเท่านี้แม้จะเปรียบอุปมาถึงความสุข ในสวรรค์ก็ไม่ใช่จะทำได้ง่ายเลย
จากนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงหยิบแผ่นหินย่อมๆขนาดเท่าฝ่ามือแล้วตรัสถามต่อภิกษุสาวกทั้งหลายว่า
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน แผ่นหินย่อมย่อมขนาดเท่าฝ่ามือที่เราถืออยู่นี้กับภูเขาหลวงหิมพานต์อย่างไหนจะใหญ่กว่ากัน
ภิกษุทั้งหลายทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแผ่นหินย่อมย่อมขนาดเท่าที่พระองค์ถืออยู่นี้เล็กนิดเดียว เมื่อเปรียบเทียบกับภูเขาหลวงหิมพานต์แล้วย่อมไม่ถึงแม้การนับไม่ถึงแม้ส่วนแห่งเสี้ยวย่อมไม่ถึงแม้การเปรียบเทียบกันได้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า
ดูก่อนภิกษุทั้งหลายคนเป็นบัณฑิตนั้นและถ้าเกิดมาเป็นมนุษย์ ในบางครั้งบางคราวในกาลไหนๆ โดยล่วงไปเป็นเวลานานหรือจะเกิดอยู่นานเท่าใดก็ตามก็ย่อมถือกำเนิดในตระกูลสูง คือสกุลกษัตริย์มหาศาลหรือสกุลพราหมณ์มหาศาลหรือสกุลคฤหบดี มหาศาล
อันหนึ่งสำหรับข้อปฏิบัติที่จะส่งผลให้ผู้นั้น ได้ไปเกิดบนสวรรค์คือการประพฤติกุศลกรรมบทสิบ อันประกอบไปด้วยการประพฤติสุสิทธิทางกายสามคือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในการประพฤติวจีสุจริตสี่คือไม่พูดเท็จไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อประพฤติมโนสุจริตสามคือไม่โลภอยากได้ของเขาไม่พยาบาทปองร้ายเขาไม่เห็นผิดจากทำนองคลองธรรมสำหรับผู้ที่กรรมดีไว้ด้วยการให้ทานรักษาศีลเป็นต้น ซึ่งเป็นทางนำคนไปบังเกิดในแดนสวรรค์ก่อนที่ผู้นั้นจะตาย จากมนุษย์ไปเกิดเป็นเทพบุตรหรือเทพธิดาในเทวโลกนั้นย่อมมีเหตุการณ์อันแสดงว่าผู้นั้นจะไปเกิดในสวรรค์แน่นอนมักปรากฏขึ้นแก่เขาชัดเจนในมรณาสันนวิถีคือวิถีจิตใกล้จะตาย โดยจะมีอารมณ์สามอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งปรากฏขึ้นยังคนผู้นั้นคือหนึ่งกรรมารมณ์อันเป็นฝ่ายกุศลคือทำให้ตนเองเห็นอารมณ์ของกุศลกรรมที่ตนเองเคยทำไว้เช่นบริจาคทานเคยบวชพระเคยสร้างศาลาสร้างสะพานเคยรักษาศีลพอเมื่อถึงเวลาจะสิ้นใจจากไป ในตอนนั้นเองคนผู้นั้นจะเห็นภาพของตัวเองกำลังทำกุศลกรรมนั้นๆอย่างชัดเจนทำให้เบิกบาน ชุ่ม ชื่อในกรรมารมณ์อันดีงามเหล่านั้นก็จะชักนำให้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่งตามพลังแห่งกรรมดีที่ได้เคยกระทำไว้สองกรรมนิมิตอารมณ์อันเป็นฝ่ายกุศลคือทำให้คนผู้นั้นเห็นด้วยจิตใจเช่นถ้าคนผู้นั้นได้เคยสร้างกุฏิโบสถ์วิหารโรงพยาบาลเป็นต้น สิ่งที่ใช้ในการก่อสร้างต่างๆเหล่านั้นก็จะมาปรากฏให้เห็นหรือหากเคยทอดกฐินเคยบวชพระทอดผ้าป่าก็จะเห็นเครื่องไทยทานที่ตนเคยถวายทานไว้หรือเห็นเครื่องสักการบูชามีดอกไม้ธูปเทียนเป็นต้น สิ่งเหล่านี้จะมาปรากฏให้เห็นทางใจแล้วจิตก็ยึดเหนี่ยวเอาเป็นอารมณ์แล้วก็ ดับลงจากนั้นก็ไปอุบัติในสวรรค์สามคตินิมิตรมฝ่ายกุศลคือทำให้เห็นนิมิตต่างๆอันบ่งบอกถึงภูมิสวรรค์ที่ตนไปเกิดหลังจากที่ตนเองได้ถึงแก่กรรมลงแล้วเช่นเห็นเป็นเทพบุตรเทพธิดาในแดนสวรรค์ซึ่งตนไม่เคยเห็นมาก่อนบางทีก็ให้เห็นเป็นทิพยวิมานปราสาทและสวนสวรรค์อันรื่นรม อันตนไม่เคยเห็นมาก่อนบางทีก็ปรากฏเห็นเทพบุตรเทพธิดาพากันนั่งรถทิพย์จากสวรรค์มาชวนให้ไปอยู่ด้วยซึ่งถ้ามีบุตรหลานญาติมิตรสังเกตให้ดีจะพบว่าคนผู้นั้นกำลังหลับตาจากไปอย่างสงบจะพบกับสุคติในไม่ช้านั่นเอง
ผู้ใดได้ฟังมาจนถึงตอนนี้แล้ว ข้าพเจ้าผู้นำเสนอเรื่องราวของสวรรค์ก็ขอให้ทุกท่าน จงเป็นผู้มีความสุขความเจริญตามสภาวะอันสมควรมีจิตใจใฝ่ในธรรมะจนบรรลุธรรมในลำดับชั้นขั้นสูงต่อไปไปอันส่งผลให้ได้ไปเกิดบนสวรรค์ด้วยเถิด